ประมาณตอนเที่ยงนะครับของวันที่ 22 มีนาคม 2568 นะครับผมอยู่ที่เมืองซำเหนือแขวงหัวพัน เดี๋ยวจะพาเลาะชมบรรยากาศเมืองซำเหนือนะครับว่าตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตรงนี้อยู่บริเวณบ้านนาเวียง นาทองนาหนองบัวโซนนี้แหละครับ เวลานี้ก็ประมาณ 14-15 องศานะครับอากาศเย็นสบาย โอ้ไม่ได้มาทางโซนนี้นานแล้วเนี่ย อ้าวที่นาก็หายแล้วครับทีนี้ไม่เหลือแล้วครับ โดนถมแล้ว ที่นาผืนสุดท้ายของบ้านนาทองนะครับ NY Cafe โอ้ไม่ได้มานานแล้วเหมือนกันนะ นี่โรงเรียนนะครับ โอ้ยลมแรงมากๆเลย ซำเหนืออยู่ห่างจากเวียงจันทร์600 กว่ากิโลนะครับแต่ว่าอยู่ใกล้ฮานอย อยู่ใกล้ฮานอยมากกว่านะครับ ใช้คำว่าอยู่ใกล้ฮานอยกว่านะฮะ แล้วก็ เหมือนกับอีกหลายๆเมืองนะครับ เฮือนใหม่เกิดขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับซำเหนือเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวพาเลาะชมนะครับแล้วก็วนกลับมา นี่นะฮะเห็นหลังคาแบบนี้ก็คือเฮือนใหม่แล้วนะครับกำลังสร้าง นี่กำลังสร้างโอ้ เดี๋ยวจะพาเลาะชมนะครับ โอ้ดอกม่วงนี้มัน โอ้ CP ร้านอาหารสด <laughs> อย่างใหญ่เลยนะฮะ โซนนี้โซนนาทอง ถึงนาทองหรือยังเนี่ย โอ้เฮือนหลังนี้ใหญ่เลยนะ งามเลย 3-4 หลังติดต่อกันนะครับ ห้าหลังติดต่อกันมีแต่หลังใหญ่ๆ โอ้ลมแรงครับ อะไรของมันเนี่ย ลมแรงเกินนะครับ ทางนี้ไปเวียงไสนะครับ อันนี้ใหม่นะฮะเนี่ย ขายวัสดุก่อสร้างโอ้ร้านใหญ่เลยนะครับถือว่าเป็นใหม่นะครับ อันนี้ก็แน่นอนเดี๋ยวสักหน่อยเขาก็ทำร้านค้านะครับเนี่ย เอาดินออกก็ดินไม่ถล่มแล้วครับเป็นหินนะฮะ ที่ว่างมีน้อยอ่ะเมืองซำเหนือนี่นะ ราคาที่ดินนี้แพงมากนะแพงเอาเรื่องเลยนะครับ โอ้นี่ดอกอะไรนะทำไมมันสวยจังเลย สีชมพูหวานจ้อยเลยนะต้นอะไรเนี่ย บ้านนาทองนะครับโซนบ้านนาทอง มีปั๊ม เชื้อไฟลาว เรือนงามๆแบบนี้ก็เยอะนะครับตอนนี้นะ แล้วเราก็จะเห็นนะครับว่าหาเงินที่แขวงหัวพันที่ซำเหนือเขาก็ สามารถที่จะมีเงินหลังใหญ่ๆ ราคา 3-4 ล้านบาทได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปทำงานที่แดนไกล แสดงว่าเงินมันไหลเข้ามาพอสมควรนะครับ นี่ก็ร้านวัสดุก่อสร้างอีกแล้ว ยังใหญ่เลยเจ้าเดียวกับเมื่อกี้หรือเปล่าเนี่ย นี่นะ เจ้าเดียวกันหรือเปล่าเนาะ ร้านซ่อมแปลงรถนะครับของ เวียดจะเยอะนะฮะ เมื่อกี้ผมก็ไป เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนยางในมานะครับ คือเช่ารถอะของน้องฮักนะครับ แต่ว่าผมจะเดินทางไปไกลก็เลยต้องเปลี่ยนหน่อยอะไรอย่างนี้นะ เขายังไม่เปลี่ยนเลยผมก็เลยไปเปลี่ยนให้นะครับ ก็เลยพาเลาะ ซะเลย แขวงหัวพันยินดีต้อนรับ นาทอง นาเวียงนาหนองบัวทางโซนนี้นะครับสามบ้าน แล้วก็บ้านมีสุข แถวโรงพยาบาลนะ นาทุ่งจองแถวตลาด นาลิวถัดไปนะครับ ฝั่งนี้ ของน้ำซำนะ เหมือนสนามบินนาทองเขาก็จะ สัมปทานนะครับ ก็ให้กลุ่มทุนจีนสัมปทานผมก็เลยเดาว่าเขาคงจะไม่ทำเมืองใหม่ที่ หนองค้างแล้วนะครับเขาน่าจะมาทำที่ซำเหนือเนี่ยแหละในตัวซำเหนือเนี่ยแหละนะฮะ ก็เอาที่ดินที่แบบว่า ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วนะครับมาให้สัมปทานนะครับ ก็เหมือนกับสนามบินวังเวียงเนี่ยก็แนวนั้นนะครับ หรือว่าในแขวงคำม่วนเนี่ยนะครับสนามกีฬา หน่วยงานรัฐเนี่ยก็ ให้กลุ่มทุนสัมปทานนะครับ ทุกวันนี้ทางโซน นาเวียงนาทองนี้ร้านค้าก็หนาแน่นนะครับ แต่ก่อนมันจะหนาแน่นอยู่ทางบ้านพันไซ ธาตุเมืองอะไรอย่างนี้นะครับปัจจุบันมันก็หนาแน่นมาทางนี้นะ ดูเหมือนคนทางฝั่งนี้มันจะเยอะกว่าด้วยนะ ประชากรนะครับ แล้วก็ถ้าสนามบินนาทองเก่าเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงนี่ก็น่าสนใจนะครับก็รอดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่เห็นโรงแรม ที่บ้านพันไซเนี่ยก็โรงแรมของกลุ่มทุนจีนนี่ก็ เหมือนจะมีคาสิโนด้วยนะ <laughs> เห็นรูปนะเห็นในรูปนะครับ ให้ดูสภาพบ้านเรือนนะครับสภาพบ้านเมืองว่ามันเปลี่ยนแปลงแค่ไหนนะ ถ้าเทียบกับตอนที่ผมมาใหม่ๆก็ <laughs> ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะครับ เฮือนแบบนี้เกิดขึ้นเยอะในเมืองซำเหนือนะฮะเนี่ยประเภทอย่างนี้นะฮะ ในเฮือนใหม่อย่างนั้นเลยนะฮะเนี่ยสองหลังติดกันเนี่ย อันนี้ก็ใหม่ครับ นะข้างในนั่นนะครับ เป็น10หลังเลยตรงโซนนี้ใหม่ๆ อันนี้โซนอะไร โซนจะไปตลาดนะฮะ บ้านนาทุ่งจอก โอ้ หิวข้าวแล้วครับ เราถ่ายบรรยากาศให้ดูนะฮะ ที่ตลาดจีนมันมีร้านบะหมี่อร่อยอยู่ร้านหนึ่ง เดี๋ยวผมจะแวะเข้าไปกินหน่อยครับ หิวข้าวแล้ว ตาลายแล้วเนี่ย อันนี้นะครับ ตลาดทางซ้ายนี่ตลาดจีนนะครับ ตลาดจีนแต่ภาษาเวียดเนี่ย <laughs> ทางขวานี่ก็ตลาดเมืองซำนะครับ โอ้ บริเวณตลาดจีนนะครับ ข้างบนเนี่ย เดี๋ยวแวะเดินเล่นบ้างดีกว่า ร้านนี่ไม่รู้ไปไหนแล้วนะฮะเนี่ย มีสองชั้นนะครับ เอ๊ะ เหมือนกับมาว่ามันจะมีคนมาเดินหนาตาขึ้นนะ ร้านค้าหนาตาขึ้นนะ ตลาดจีนนะครับ ไม่เดินดีกว่าครับ ไปหาข้าวกิน หิวข้าวมากเลย อ๋อ นี่มีต้นข่าเยอะแล้วเนี่ย ตรงเนี้ย ห้อมนี้ยังไม่เคยมาเลยนะฮะ เมื่อกี้ไปซื้อข้าว พ่อค้าบอก FC FC ถามหาบ่าวคำเฉยเลย <laughs> บอกว่าบ่าวคำต้องอยู่ไปเวียงจันทน์นะ ถ้ามาซำเหนือนี่ต้องบ่าวเสียงนะครับ ดอกบานสวยดีนะ มากินข้าวมีเด็กน้อยมากินข้าวเป็นเพื่อนนะครับ <laughs> ที่เฮือนพักนะครับ ดูนางกินข้าวอร่อยนะครับเนี่ย สาวแปลกหน้าสาวน้อยแปลกหน้ามากินข้าวกับลุงเอก